และนี่คือเละเทะครัว ผมเห็นเมนูนี้เอ่อเห็นคนเกาหลีทำนะครับ แต่ว่ามันวัตถุดิบมันไม่ใช่แบบนี้ แต่ผมอยากจะลองทำดู เผื่อมันจะใช้วิธีการเดียวกันแล้วมันจะ work เพราะว่าเราคือเละเทะครัวครับ วันนี้ก็จะมีหมู บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าวโพดอ่อน หมูยอ ผักกาดขาว กะหล่ำปลี ไข่ แล้วก็เต้าหู้ไข่ นี่นะครับ เราจะมาใส่รวมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำร้อนนั้นเทเข้าไป ระหว่างรอน้ำซุปผมก็จะนำเต้าหู้ไข่มาหั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซอสลงไปก่อน ก่อนที่เราจะเอาน้ำร้อนเนี่ยมาราด โคชูจังเจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ ซอสมะเขือเทศโรซ่า ที่เหลือเพียงก้นขวด หลังจากใส่น้ำร้อนไปแล้วก็ทำการเปิดเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อที่จะอุ่น ให้อุ่นตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะใส่ผงของมาม่าลงไปผสมในนี้นะ จากนั้นก็จะตามด้วยเต้าหู้ไข่ ผมอยากจะทำเมนูแบบนี้เองมานานแล้วครับ และปิดท้ายด้วยเส้นมาม่า ผมนี่หิวจนจะไม่ไหวแล้ว อืม สำหรับวันนี้ Yuanyuan Gunpai เอ้ย สำหรับวันนี้เละเทะครัวขออนุญาตไป ดื่มด่ำกับ ชาบูสุกี้หรืออะไรสักอย่างไว้พบกันใหม่ ใน อี พี หน้า สวัสดีครับผม